ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง Mister WutX ทู นะครับผมก็กับเกม Minecraft นะอ่า ก็วันนี้นะ ก็เราจะมาแบบหาสัตว์เข้าบ้านบ้างนะเออ
Okay.
อ่าก่อนอื่นมันกินอะไรวะสัตว์เนี่ยแป๊บหนึ่ง แล้วก็มันมีเชือกอยู่นะพี่จำได้ ผมจำได้มันมัน มันมีเชือกอยู่ นี่ไงแต่ไม่รู้จะใช้กับสัตว์ใดหรือเปล่านะ พอไม่เล่นนานแล้ว แล้วก็ที่เราปลูก part ที่แล้วนะเดี๋ยวมาให้ดู ผลผลิตของมันนะนี่มันก็แบบ แตกมาเยอะมากสำหรับแครอทนะเออเยอะเยอะเยอะมากเลย แครอทนี่คือได้เยอะมาก อันนี้เก็บได้แล้ว แล้วก็ผง เอากระดูกมาทำผงก่อน ชึบชึบ นี่ ก็ปลูกกลับไปหนึ่งต้น ก็ต้นนี้ได้แล้วเฮ้ย เฮ้ยอยากกินอยากกิน จะกินซะแหละป้า นี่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  ส่วนมันฝรั่งเราก็ตรงนี้นะแต่ยังไม่มีเมล็ด ก็เลย ขาวหน้าขาวหน้า <laughs> ขาวหน้าละกัน ต้นนี้จะใหญ่แล้วใหญ่พอดีเลย นี่ ก็ต้นนี้ก็ จะใหญ่แล้ว ชึบโอเค ใส่เข้าไป ต้นไหนแบบที่เกือบจะใหญ่ก็ใส่ให้มัน นี่ มันจะได้มี แบบ คูณสองไงเออของมันก็จะได้เยอะขึ้นเอาลืมใส่เมื่อกี้ ป้าดลืมเฉยแป๊บนึง ขอปิดการแจ้งเตือนก่อนละกัน Discord มันเข้าทุกคน ชึบโอเค ตรงนี้อีกนิดนึง โอเค ตรงนี้สองต้น ชึบชึบ ดูดิได้มาโคตรเยอะสิบเก้าเลยนะ ก็ปลูกตรงนี้ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ก่อน เผื่อไว้ไว้นิดนึงนะไว้ล่อสัตว์แล้วก็นี่ก็คือ ที่เลี้ยงสัตว์ของพี่นะนี่พาให้ดูก่อน ก็เริ่มกินแครอทก่อนแล้วกัน เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าน่าจะได้อยู่แหละ นี่ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มากรงต่อไป ตรงนี้พี่ให้เป็นหมูนะนี่อันใหญ่เลยแล้วก็ตรงนี้เป็นวัว นี่ตรงนี้เป็นวัวนะนี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแกะ เออตรงนี้จะเป็นแกะนะทุกคน เฮ้ยแล้วน้องไก่อ่ะเออแล้วน้องไก่พี่มันอยู่ไหนวะเออแป๊บนึง ลืมทำกรงน้องไก่วะ <laughs> ไก่เราอยู่ไหนได้บ้างวะ เออไก่เราก็มีผลิตผลนี่ว่ะ เออกระตุกกระตุก เออไก่เราก็มีผลิตผลนี่ว่ะเออมันก็มีเนื้อของมัน งั้นแกะเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้เอาไก่ก่อนแล้วกัน ตรงนี้เป็นดินนะที่เราขุด ไอ้บ่อนี้นะไม่ใช่บ่อดิโอ้เรียกเป็นบ่อซะเลยไอ้บ้าเอ้ย อ่าไก่มันกินเมล็ดข้าวอ่ะแป๊บนึงตอนนี้เราไม่มีเมล็ด เราไม่มีเมล็ดมาล่อมันเฮ้ยนี่นี่ได้ไหมอันนึง นี่ แล้วก็นี่โอเคประมาณนี้ ไก่ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวขอดูไก่ก่อน เราต้องการสองตัวนะให้มันปี้กันทุกคนเออ เอาแล้วไก่หาย โอ้ เศร้าเลย ไก่กูอยู่ไหน นี่มันหายจริงทุกคน เฮ้ยนี่นี่หมูสองตัว กินอะไรวะแครอทหรือเปล่า กินแครอทด้วยทุกคน เฮ้ยกระตุกกระตุก หมาหมูสองตัว เฮ้ยด้านล่างก็มีแต่ด้านล่างเราจะฆ่ามัน <laughs> มันเดินเดินไม่เดินวะโอ้ มันต้องเดินถอยหลังนะนี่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 มาแล้วน้องหมูโอ๊ต มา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  มาเร็ว มาเร็วเดี๋ยวพวกเองก็จะได้กินนะครับทุกคน เฮ้ยนั่นนั่นอีกตัวนึงก็อยากอ่ะเอ้ยเฮ้ยนี่ไงน้องไก่มาแล้วอ๋อแล้วกูลงมาตรงไหนวะเนี่ยโอ้ สภาพ อ่าหมูหมูเราเฮ้ยโทษทีโทษทีโอ้โหโอ้โห มือลั่นโอ้โหป้าโทษทีน้องหมูโอ้ลั่นไปทีนึง หมูเราอยู่อันนี้ก็ได้นะ อันนี้เลยเดี๋ยวจะเจาะก่อน เฮ้ยอย่ามาขวางดิเฮ้ยเดี๋ยวโดนอีกโอ้ อ้าว พีเอ็กพัง เจาะเข้าไป เจาะเข้าไปตรงนี้ก็เจาะอีกทีนึงฮึบฮึบ มาเข้ามาเลย บ้านใหม่ยินดีต้อนรับ เฮ้เฮ้ ฮึบ เอา อ๋อ มัน มันไม่เหมือนไอ้เฮ้ย มันขึ้นมาได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย ลงมา ลงมา โอ้ย หมูตัวนี้มันรู้งานมันขึ้นเป็นว่ะ เฮ้ย ไม่ได้แหละ เฮ้ย แป๊บเดียวมันได้ลูกมาแล้วเหรอ โอ้ โอ้ เกินนะ เกินนะ เออ ทำเป็นว่ะ เฮ้ย หมูเราแบบ ก็เซียนอยู่นะ อ๋อ พี่แบบ นึกว่ามันเหมือนในคอมไงแบบ ต้องคลิกที่ตัวมันนะ มันมีให้ขึ้นให้ ให้ ให้นี่อยู่ เอาเหรอ ซอมบี้เอาเหรอ นี่ นี่ เกาะพี่ก็ยังไม่ได้ซ่อมนะ จะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไร ใจพี่มันเกินร้อยไอ้หนุ่ม มาดิ มาดิ แครอทไว้ก่อน โอ้โห ทีเดียวไม่เต็มเลยนะ เฮ้ย เนี่ยเมื่อวานพี่เจอเนี่ย มันขี่แมงมุมมาอย่างงี้ พี่แล้วตกใจตกใจ แต่มันเป็นตัวนี้เลย เฮ้ย ดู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 มัน ดูมันขี่คอตัวนี้อีก มันใส่ชุดทองเลยนะเมื่อวานนะแบบตัวใหญ่ด้วย มันขี่มา โอ้โคตร โคตรฮาเลย อัปเดตโคตรมานะ แต่มันเป็น skeleton นะ ตอนนั้นน่ะ พี่ตกใจเลยนึกว่า นึกว่ามัน bug นะ โอ้ ขี่คอกันมาเฉย ขี่แมงมุม โอ้โห Minecraft พัฒนาไปไกลเกิน โอเค เดี๋ยวพี่ต้องทำไอ้นี่ก่อน ไม่ไหวแล้ว ที่ขึ้นนะ ที่ขึ้น ไม่งั้นขึ้นไม่ได้แน่นอนทุกคน หมูมัน โอ้โห โคตรฉลาดเลยบ้า โอ้ยบ้าเอ้ย ฉลาดเกินไปไหม มันขึ้นได้เลยเว้ย <laughs> นี่ก็มันขึ้นแบบบันไดไม่ได้เลยไง แม่งฉลาดเกิน เดี๋ยวมาดูหมูกันก่อนนะ ถ้าฉลาดอย่างนี้ใช่ไหม พี่มีวิธีนะทุกคน เดี๋ยวจะขอใส่กลับไปก่อน ฮึบ แต่แบบนี้มันสวยไง แต่มันฉลาดไงพวกนี้ เอาไม่ได้เลยโอ้ งั้นก็แบบนี้ไป ก็แบบนี้ แบบนี้ โอเค ปิดประตู โอเค ประมาณนี้ได้ไหม นี่ ก็เปิดประตูแล้วก็ปิด ฮึบ แล้วก็ขึ้น ชิวๆ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อ่า เออดูดิกระตุก โอ้ เครื่องโคตรร้อน แม่งมันจะระเบิดใส่มือพี่แล้วนี่ นี่ ขึ้น สำหรับใครที่รอเกมอาร์คก็รอนิดนึงนะ เดี๋ยวพี่ลงให้แน่นอน พี่ไม่ลืมอยู่แล้วเกมอาร์คอ่ะ อะไรเหมียว เอ้ย ขาดอีกกี่บานวะ บานเดียวเอง ไป speed นิดนึง ตั้งบล็อกตรงนี้อันนึง โอเค กระโดด แล้วก็เอาประตู ประตูอยู่ไหนวะ ประตู ประตู อ๋อ ไม้ไม่พอ โอเค ตัวนี้ก็ทุบออก นี่เราก็มีประชากรแล้วนะ ก็จะเป็นน้องหมูของเรานะ ที่มาอยู่ร่วมบ้านกับเรา เฮ้อ มันไม่ใช่ประชากร มันคืออาหาร ในภายภาคหน้าของเรานี่เอง โอเค โอเค นี่หมูเรา โคตรเท่ ทุกคนโคตรเท่ บอกเลย เดี๋ยวไปหาเหยื่อต่อไปก่อน <laughs> ไปหาเหยื่อรายต่อไป เราได้มาสามตัวแล้ว สำหรับหมู ไม่รู้จะเลี้ยงกระต่ายอะไรหรือเปล่านะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อย แต่พี่ถือแครอทนะ มันวิ่งตามพี่อยู่ แล้วก็กดให้ได้ด้วย แล้วไก่ไปไหนแล้ววะ วัว วัวสองตัวด้วย โอ้ มันอยู่เป็นคู่ว่ะเฮ้ย เอา แล้วอีกตัวหาย เฮ้ย อะไรวะนี่ เฮ้ย ผีหลอกปะนี่ เฮ้ย เพื่อนเองไปไหนวะไอ้วัว เอาแล้วอีกตัวไปไหนวัว เออ อย่าล่วง อย่าล่วง มาหรือมาตัวหนึ่งก่อนก็ได้นะ ไม่ ไม่ ไม่ได้เสียหายอะไร เราค่อยไปหาเหยื่อรายต่อไปมาอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาคู่ให้กับมันนะ ไม่งั้นมันจะ มันจะเหงานะทุกคน เออ มันอยู่คนเดียวมันเหงาอยู่แล้ว มาไอ้วัว ไอ้วัวน้อย วัวน้อย เจาะก่อนเจาะ ระบบเจาะทุกคน เข้ามา นี่ ของกินก็ไม่ให้นะ เพราะมันอยู่ตัวเดียวไง ไม่รู้มันจะปี้กับใครนะ เฮ้ย อย่าออก อย่าออก เข้าไป เข้าไป เข้าดีๆ หรือจะเข้าด้วยมีด ไม่ พี่ล้อเล่น มา <laughs> ออกมา นี่อย่าอย่าอยู่อย่าอยู่เยอะ นี่กันแบบนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาแฟนให้กันให้กับมัน ส่วนตอนนี้ก็ออกล่าหาแฟนให้กับกับกับมันก่อน Let's go เฮ้ยนี่ไงน้องไก่ ไก่ เฮ้ยมันอยู่ที่ยากเลยนะ ประเด็นมัน มันไปยากไง เฮ้ยนี่นี่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว แถวว่าเราก็มีไก่นี่หว่าแป๊บนึง มามา นี่แหละประชากร กลุ่มสุดท้ายที่เราจะเลี้ยงใน part นี้นะ ก็คือไก่ มาเร็วมาเร็ว เฮ้ยดูดิดูดิ ค้างค้าง <laughs> ทุกคนว่าพี่จะเล่นไมค์เอ้ย เกมอาร์คได้หรือเปล่าดูดิขนาด Minecraft แม่ง ค้างขนาดนี้ แต่ถ้าเล่นตอนกลางคืนไม่อัดคลิปมันเล่นได้อยู่พี่เข้าไปเล่นแล้ว เมื่อวานนะ แต่ถ้าอัดคลิปด้วยโอ้โห เล่นไม่ได้ทุกคนเอ้ยดูดิ แต่ตอนนี้พี่เล่นตอนเที่ยงด้วยไง จะสิบสองโมงละจะเที่ยงแล้ว สิบสองโมงก็แย่แล้ว เข้ามา ก็ปิด ปิดนะแล้วก็ไปหาคู่ให้กับมัน เดี๋ยวมันก็มาไปกันนะทุกคน อ่าตอนนี้เราต้องการแครอทแครอท พอเราหิวนะ แครอทช่วยได้นะพอเราตอนนี้ผลไม้ เราค่อนข้างจะมีเยอะทุกคนเฮ้อ เรารวยนะเดี๋ยว อีกประมาณสอง สอง อี พี ก็น่าจะรวยจัดนะ แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิม เพราะมันขึ้นไม่ได้นะ เฮ้ยนี่ไงไก่อีกตัวหนึ่ง มาจากไหนวะนี่ เองมาจากไหน มามา นี่ได้คู่แล้วไก่พี่ อย่าบอกนะออกมาจากกรง ไม่ใช่มั้ง หรือใช่วะ เชี่ยใช่แล้วด้วย เข้ามา แม่งมันนี่วะทุกคนอ๋อมันออกทางรูได้ไอ้บ้าเอ้ย นี่ ไก่หนีทับว่ะ <laughs> เออก็ว่าอยู่ โอ้ เดี๋ยวไปหาอีกสองตัวนะ วัวหนึ่งตัวแล้วก็เป็นแกะไม่ใช่แกะดิไก่ อีกหนึ่ง นี่ เนื้อหมูแบบมีแบบเยอะจัดหมาไก่พี่แบบ ฟาร์มไก่พี่แบบอันนี้แหละเป็นรูปเป็นร่างแล้วตอนนี้ แต่แค่วัวตัวเดียว นี่ มาเลย ฮึบฮึบขึ้นมาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ก่อน ขึ้นมาเร็ว อย่าล่วงไปนะเฮ้ย มามาเอาสองตัวเลยเป็นแบบสามตัวแบบเออ ง่ายนิดนึงนะแบบให้มันผสมพันธุ์กัน แบบมันมีลูกเร็วๆไงเออ มามามา รีบเดินรีบเดินโอ้โหขาสั้นเกิน เดินอย่างช้า เร็วๆ ทำเวลาหน่อย นี่สงสารวัวว่ะดูดิ แบบมันรอนี่อยู่ รอแฟนมันอะ <laughs> รอคู่โอ้โหมันอิจฉาไก่ไงมันรับไม่ได้ดูดิมันวิ่งมาแล้ว มันบอกไก่มีคู่ไปแล้วทำไมกูไม่มีบ้างวะ มันน้อยใจไงทุกคน มาแล้วมาแล้ว มาเร็วมาเร็ว นี่ เอาไปสองตัวพอหนึ่ง สองอีกตัวหนึ่งมันไม่ปี้กับใครนะก็เลยไม่ต้องให้มันก่อน มันเปลืองนะทุกคน ส่วนวัวก็ปล่อยมันอยู่ตรงนั้นเลยก่อน <laughs> เราต้องไปหาคู่ให้มันอย่างเร็ว ไม่งั้นวัวเราจะน้อยใจแล้วก็ฆ่าตัวตายนะ นี่ไงวัว นี่ได้วัวแล้วเว้ยทุกคน เฮ้ยมีไก่ด้วยไก่ไก่มามาเชือดไก่ให้ให้วัวดู ว่าถ้ามันไม่ตามมามันจะโดนอย่างนั้นนะมาเร็ว ดูทางดิ โคตรอนาถอ่ะ มันเป็นถ้ำด้วยไง วัวตามมาทันไหม ตามมาแล้วตามมาแล้ว รีบหน่อยรีบหน่อย วัวพี่แบบจะขาดใจตายอยู่แล้ว มันรอปี้มาตั้งนานแล้ว นี่ไงนี่ไงมันมาดูแล้ว เอาแล้วไก่กูมาได้ไงวะนี่เฮ้ย เอาแล้วไก่กูมาได้ไงวะนี่เฮ้ย แป๊บนึง ไก่แหกคุกว่ะทุกคน <laughs> เฮ้ย อ่าตรงนี้ก็สองนี่ป่ะแล้วมันมันไปยังไงอ่ะ โอ้ไก่ไก่กูฉลาดเกินนี่ ฮะมันอยากหนีเอาอยากคุกใช่ไหม มันก็ตายไปซะ อ๋อมันอยากมาเปี้ยบัวเหรอ เออไม่ได้นะไม่ได้นะ เออโทษทีโทษที ติดไมค์ครับในคอมไง มามาเอาใหม่เอาใหม่ พอขอโทษเมื่อกี้อ่ะ เพราะมือมันลั่นไปเอง เอ้ยไม่ต้องมาไม่ต้องมา ไอ้วัวกับหมูอ่ะมันไปไม่ได้อยู่แล้ว อยากรู้มากไอ้ไก่ตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้วมันมีอีกตัวนึงนะเมื่อกี้อ่ะ กินได้ยัง กินได้แล้ว นี่เอาลูกออกมาอีกตัวนึง ปลี้กันนี่ไงลูกมันออกมาแล้ว <laughs> เฮ้ยปิดประตูปิดประตู นี่ลูกวัวก็มีแล้วนะ ส่วนไก่แม่ง ไก่เวน <laughs> อ่าเราต้องสร้างหีบ กล่องมันใช่หีบไปบ้า กล่องกล่อง โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน ก็เอากล่องมา นี่ก็คือสำหรับอาหารของมันแล้วก็ ผลิตผล ตั้งไว้ตรงนี้ละกัน นี่ เออกดผิดกดผิด นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่ สวยงาม พระรามเก้า นี่ลูกมันก็มีเลยเห็นไหมเห็นไหม มีลูกแล้วตรงนี้เป็นเป็นเป็นเยอะกว่ากว่าชาวบ้านนะสี่ตัวแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสามตัวนะ ส่วนตรงนู้นสองตัวนะ เพราะมันโง่ไงทุกคน มันโง่ไง มันแบบอยากตายไงแบบไม่อยากอยู่กับไอ้ไอ้ผู้ชายคนนั้นเจ้าชู้อะไรงี้ <laughs> กูก็พูดไปเรื่อยนะ มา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  เรามาย่างเนื้อกินกันดีกว่า เนื้อ เนื้อเนื้อหมู เฮ้มีเยอะเว้ย ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่มีถ่าน เราเป็นคนไม่เอาถ่านเลยแหละ นี่รอย่างเนื้อก่อนละกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล็ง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  แม่งเล็งยากใช่ไหม <laughs> กว่าจะเปิดกล่องได้ทีหนึ่ง ลำบากโพด เชือกนี่มันต้องจูงเอ้ยมันไว้ไอ้นี่นี่หว่าล้ำม้าเออ มันสำหรับม้าไอ้บ้า มันผูกไว้กับม้า <laughs> เจ้ามาจูงหมูซะแล้ว นี่นี่นี่เนื้อหมู เนื้อไก่ เรากินกินไอ้นี่ก่อน เนื้อเนื้อแกะเนื้อแกะ เพราะมันมีชิ้นเดียวนะ มันเกะกะช่อง เกะกะช่องกระเป๋าหรือเปล่า ก็รอเนื้อหมูย่างเสร็จ นี่ ได้มาแปด โคตรเยอะ เดี๋ยวเราค่อยให้หมูเราแบบมีประชากรเยอะๆเราค่อยฆ่ามันนะ เออ เดี๋ยวรอมืดอีกนิดนึงค่อยไปเล่นกับซอมบี้สักนิดนึงละกัน <laughs> นึกว่าหมูมันหายไปไหน มันมันแอบอยู่นะ ตัวนี้ก็สามารถเหยียบขึ้นมาดูได้นะ เฮ้ยแล้วลูกลูกวัวหาย เออนู่นนู่นนู่น ตัวอื่นไม่กลัวหายหรอก กลัวไก่กูหายนี่ โอ้ไก่นี่แบบ แม่ง อยู่ไม่นิ่งนะ ชอบแหกไอ้นี่แหกกรง ฮึบ ฮึบอ๋อ โอ้อะไรของพี่วะนี่ กระโดดฮึบโอเค ไก่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่สองตัว นี่ไงตัวนี้ไงมันหนีออกไปจากฟาร์มเราทุกคน ให้อภัยมันหรือเปล่า <laughs> ให้อภัยเหรอ ไม่มีทาง เจ้าแหกคุกข้า ข้าอุตส่าห์สร้างขึ้นมา มาดิซอมบี้นางโง่ อยากฆ่า skeleton ให้เยอะๆนะ เพราะเราจะเอาไปทำ ทำเป็นเป็นปุ๋ยนะเป็นปุ๋ย ตอนนี้ปักไฟก่อนมันอยู่ใกล้บ้านเรา ไม่ดีนะไม่ดีถ้ามาเกิดแถวนี้แบบ creeper อะไรนี่ แม่งระเบิดรั้วพี่อีก เฮ้ยมีตัวเฟี้ยงพิษว่ะ หมอผีหมอผีไม่เล่นว่ะ ไม่ชอบว่ะติดพิษ เปลืองอาหารนะ เลือดลดเร็วเกิน ขวานพี่จะพังแล้ว เฮ้ยมีลูกมันด้วยเอ้ย มาดิ ตัวเท่าเห็บหมามาดิ อย่ามาซ่าดิเฮ้ยมันติดต่อยแรงต่อยแรงแม่ง กูตีไม่โดน มาต่อยต่อยแรงอะไรแม่ง ตัวเท่าเห็บหมาไอ้บ้า ทำเป็นซ่า ไหนใครอีกมาดิ วันนี้พี่แบบมาว่ะวันนี้พี่มาว่ะ นี่นี่นี่สองเอ้ย มาดิมาดิไอ้แมงมุมหน้าโง่ อันนี้พี่เล่นโหมดลองจากยากสุดนะ เออมันเลยมีแบบขี่อะไรด้วยไม่รู้ โคตรงงเลย ปักไฟสักอันหนึ่ง เพื่อความสว่าง มาดิฮึบ การกาดรอ นี่โดนตัวเอง นี่หน้าโง่ว่ะ นี่โดนตัวเอง นี่บอกแล้ว นี่ทำร้ายตัวเองว่ะ นี่ นี่ ยิงมาสิ ถ้าแน่จริงก็ยิงมานี่ ยิงจนแบบตัวเองตาย เกินไปมุ้ย โอ้ยซอมบี้เยอะว่ะมาดิ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้าตัว ห้าหนึ่งหรอห้าหนึ่งหรอ นี่ เฮ้ยลุมลุมลุม แน่จริงก็อย่าลุมดิเฮ้ย เฮ้ยทำได้แค่นี้เหรอ ดูดิมันเกิดมาอีกแล้ว ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนจะจะจะตายห่าตายโหงอยู่แล้ว ลืมดูเลือดว่ะเหลือสองขีดแล้ว มันก็มาไม่หยุดไม่หย่อนนะไอ้เวน ตายไปซะตัวนึง ที่จริงพี่เลเวลเกือบสามสิบแล้วนะ พี่แบบ ยืนโง่ๆยังไงแบบให้รอเวลาผักมันโต จนมืดนะแล้วก็ creeper มาระเบิดสวนผักพี่อ่ะคิดดู พี่ต้องทำใหม่ด้วย <laughs> สวนนั่นน่ะสวนแครอท เป็นรูเลย โคตรแสบอ่ะนี่นี่นี่ เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร นี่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 อย่าอย่าอย่า อย่าเข้าด้านหลังดิ จะใจเกเรไม่ได้นะเฮ้ย ฮึบ พอแค่นี้ดีกว่าเยี่ยมมาเยอะเกิน หมาไม่หยุดไม่หย่อนไปไปแล้วไปนอนแล้ว ไม่เล่นกับพวกเองแล้ว พวกเองนี่มันหมาหมู่ พี่ไม่ชอบ กินก่อนกินกินกิน ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะสำหรับเกม Minecraft นะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมอ่า แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมบาย